สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับช่อง Aofficial นะครับผมวันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนร่าง LR ทรัง and ไม ตัวนี้นะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ เห็นพี่เปิดได้ตั้งนานแล้วทำไมยังเปลี่ยนร่างไม่เสร็จสักที ก็คำตอบง่ายๆคือวันเสาร์อาทิตย์มันอีเวนต์มันมาแป๊บหนึ่งผมติดธุระแล้วก็เลยไม่ได้เล่นนะ มันก็เลยหมดเวลาไปพอดีมาดูอีกที เอ้า บ่ายโมงสี่สิบแล้วนะครับผมเวลาในการฟาร์มอีเวนต์ตัวร้ายมันหายไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็เลยยังเหลือเหรียญค้างอีกหนึ่งอัน ก็คือเหรียญซามัดหน้าเน่าตัวนี้เนาะ เออ โอเคครับผม ไหนๆก็จะมาเปลี่ยนร่างกันแล้วเรามาลุยอีเวนต์นี้ไปด้วยกันเลยดีกว่าเนาะ โอเค สามัดหน้าเน่าในตำนานตัวนี้เป็นตัวที่ผมไม่มีนะ เป็นตัวรุ่นเก่าที่ผมไม่มีตัวหนึ่ง อ่า เราก็คงหาเพื่อนเป็นทั้งไมไปนะครับผมของผมก็ยังเป็นร่างแรกอยู่เลยนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแม้แต่ร่างเดียวเลย เดี๋ยวจะมารอเปลี่ยนพร้อมคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ อ่ะ ไปดูกันว่าในดูความสามารถคร่าวๆนิดนึง ก็ของตัว LR ทรังไมก็จะมีความสามารถในการเอาชนะตัวที่เป็น Future Saga นะครับ ศัตรูที่เป็นอยู่ในประเภท Future Saga ก็จะได้ buff ในการโจมตีเพิ่มด้วยนะ High Chance of Evading นะครับ ก็คือโอกาสหลบนะครับผม แล้วก็คีย์บวกหกด้วยเวลาเจอศัตรูที่เป็น Future Saga นะครับผม โอเค ไปมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ไป เราไปลุยกันเลย ฉากนี้ก็ค่อนข้างจะเกือบจะตรงกับในการ์ตูนนิดนึงนะ ถ้าเป็นอ่า Dragon Ball Super ตอนที่อ่า Black Saga นะครับ ใครๆก็น่าจะรู้นะว่าตอนนี้มันจะเป็นตอนที่อ่าซามัสกับโกคู Black Fusion กันแล้ว ส่วน LR ทรังไมนี่น่าจะเป็น art ตอนก่อนที่จะข้ามเวลากลับไปหาพวกโกคูนะ อ่ะ มาเรามาลุยกัน หน้าตาของทีมก็ประมาณนี้นะ ทั้งก็จะเยอะๆหน่อย โอเค เราก็ ร่างแรกก็ไม่อะไรมากนะ ใส่ไปเลย มาถึงก็ทำไม้ตายใส่เลย แต่ว่าไม่น่าเข้ามากนะ หกหมื่นเจ็ดพัน ใช้ได้อยู่ Burning Attack ทีเดียวตายเลย โอเคมาเป็นร่างสอง ด่านนี้เป็นด่าน dokkan เก่าๆนะครับ ไม่ยาก อ่าโอเค ทั้งก็จะได้คีย์บวกหกเพิ่มมาอีกนะ เต็มหลอดเลย เราก็จะให้ยืนเป็น rotation หลักเลยละกันนะครับ มาดูว่าถ้าไม้ตายใหญ่จะเป็นไงเนาะ อ่า แบ็กก็ได้นะครับ ถือว่าลิงก์กันได้ดีด้วยนะ กับตัวอื่นๆ ในทีมประเภท Future แล้วก็ Time Traveler โอ้ไม่ตายอีกแล้วท่าคล้ายๆของเดิมเลยนะครับตัวนี้ หลบได้เป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นศัตรูอยู่ในประเภทอ่า future นะครับผมทั้งมันก็เลยมีโอกาสหลบมากขึ้นไงคีบวกหกแล้วก็ high chance ในการหลบท่าไม้ตายศัตรูกับการโจมตีธรรมดาด้วย แอล อาร์ Goku Black เบาๆนะครับ หกแสน เพราะว่ายังไม่ได้ buff อ่าการโจมตีเพิ่มมานะยังไม่ได้รับเท้าเลย พลังโจมตีเริ่มต้นมากอ่าร่างสุดท้ายแล้ว บอสตัวนี้มีสามร่างเหรออืม ง่ายมากเลยนะไหนเรามาดูทรังเราสิ ยังไม่เปลี่ยนร่างแต่ เอส เอ สิบ แล้วนะผมฟาร์มท่าไม้ตายจนครบแล้วในไลฟ์ แล้วก็ทำไม้ตายใหญ่ให้กับ แอล อาร์ ทรังเรานี่เป็น rotation ทรังเลยนะ อือหือ คาเทไม่เบานะมี stun ด้วยนะครับติด stun ด้วย โอ้ ผมชอบนะท่าไม้ตายของทรังเอ่อ แอล อาร์ ทรังร่างแรกเนี่ยสวยดีนะ อืมเร็วดีด้วย โอเค แอล อาร์ bye bye นะครับโอเคเหรียญก็ครบแล้ว ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนร่างไปพร้อมกันแล้วมาทดสอบพลังอีกทีเนาะ เอาละครับเราก็จะมาเปลี่ยนร่างกันร่างแรกก่อนเลยเนาะ โอเคใช้เหรียญพวกนี้หาไม่ยากนะครับอย่างละเหรียญเองลงด่านละครั้งเนาะอันนี้ก็จะเป็นด่านอ่า event story event นะครับที่จะมาเป็นช่วงๆนะครับคือถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเอ่อ แอล อาร์ ทรังไว้เนี่ยผมแนะนำว่าเก็บเหรียญไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราเปิดได้เนี่ยเราก็จะได้เปลี่ยนร่างมันเลยไงไม่ต้องรออีเวนต์มันวนกลับมาเนอะไม่งั้นเสียเวลานะครับก็จะไปร่างต่อไปไม่ได้นะเออก็จะทำ แอล อาร์ ไม่ได้เหมือน แอล อาร์ Build หลายๆคนก็ทำไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ฟาร์มเหรียญเก็บไว้ตอนที่อีเวนต์มันวนมา อ่ะมาไปสู่ร่างต่อไปกันเลยร่าง ที ยู อาร์ นะครับ อือหือก็ยังเป็นทรังคนเดียวอยู่นะ
すげえパワーが溢れてくっぜ。
โอเค เรามา train ให้เลเวลเต็มกัน
よし、修行開始だ。
แล้วก็ Awaken ต่อเป็น แอล อาร์ Trunk and Mai นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นผู้นำประเภท Time Traveler คิบวกสี่เลยนะทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าตัวดีสีแดงคิบวกสี่ทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่า lead skill ใช้ได้นะครับไม่เลวเลยนะคีบวกสี่นี่สองตัวก็คือคีบวกแปดแล้วถือว่าเยอะมากใช้ท่าไม้ตายได้ง่ายมาก แล้วก็ท่าไม้ตายสองท่านะครับผมท่าแรกก็คือโจมตี Colossal ด้วยโอกาส Medium Chance ในการ stun ศัตรูนะครับน่าจะเป็นความสามารถของไมเนอะอันนี้ในการ stun Cross Mega Colossal นะครับท่าไม้ตายใหญ่แล้วก็มีโอกาส High Chance นะครับโอกาสอย่างสูงในการ stun ศัตรูก็ถือว่าเป็นตัว stun ชั้นดีนะครับผมตัวนี้เป็น แอล อาร์ stun แล้วก็ Passive Skill นะครับ พลังโจมตีบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีและป้องกันบวกเพิ่มได้อีกสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อเพื่อนในประเภทนักท่องเวลานะครับผม ก็คือถ้ามีครบทุกตัวเนาะก็จะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ Attack หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ Defense เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแกร่งใช้ได้นะครับ LR ทรังตัวนี้ถ้าเกิดอยู่ในทีมของตัวเอง แล้วก็ถ้าเจอกับศัตรูนะครับผมที่เป็นอ่า Future ก็จะได้คีบวกหก แล้วก็มีโอกาส อ่า High Chance ในการหลบการโจมตีนะครับผมถือว่าแกร่งมากเลยนะ ความสามารถเฉพาะทางกับการเจอศัตรูในรูปแบบแบบนี้ก็น่าจะเป็นอ่า meta ใหม่ของเกมที่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็เอาตัวไปลงด่านเฉพาะทางแล้วก็ชนะได้อะไรประมาณนี้เนาะ มาเรามาอัพเป็น LR กันเลย
じゃ始めっか。
มาแล้ว LR ทรัง and Mai ถือว่า art สวยมากนะครับ ผมชอบมากเลยเป็น art ในการ์ตูนจาก Dragon Ball Super เนาะ ไมนี่ก็เป็น ย่าทวดของทรัง <laughs> แก่มาก แต่ว่าก็แต่ว่าก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็เอามาจับจิ้นกันได้นะครับในการ์ตูน โอเคเต็มเลยเนาะทีเดียว
よし、了開始だ。
เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมอัพท่าไม้ตาย ผมก็จะใช้การ์ดปู่แดงห้า แล้วก็เดี๋ยวใช้การ์ดปู่ม่วงอีกห้านะครับผม โอเค เป็นท่าไม้ตายยี่สิบเรียบร้อย
了開始だ。
โอเคครับ แล้วเราก็จะมาทดสอบพลังของ LR ทรัง and Mai ตัวใหม่กันในด่านที่ไม่ได้ buff พลังเพิ่มนะครับ คือศัตรูไม่ใช่อ่าอยู่ในหมวดประเภท Future Saga เนาะก็คู่ต่อสู้ก็จะเป็นโกคูสี่ Full Power ตัวใหม่ด่านนี้ถือว่ายากพอสมควรแล้วก็ไม่ได้ชนะทางด้วยเนาะดูซิว่าทีมเราจะไหวไหม ตอนนี้ผมเปลี่ยน rate ทรังนะครับ เป็นตัว LR ทรังตัวนี้แทนนะ เพราะว่า อยากให้มันมีตัวชนะธาตุสักตัวเผื่อจะช่วยอะไรได้เนาะส่วนใหญ่ทีมนี้ถือว่าเป็นทีมที่มี LR เยอะมากๆเลยนะครับ ดู LR เกือบทั้งทีมนะ ยกเว้นโกคูแบล็กโรเซตัวเดียวนะ อ่ะ เรามาดูกันว่า ฝีมือทรังแอนด์ไมจะเป็นยังไง ด่านนี้ถือว่ายากใช้ได้อยู่นะ เพราะว่าบอสใหญ่อย่างโกคูสี่ Full Power เนี่ยมันตีแล้วมันลดพลังป้องกันเราอย่างมากเลย คือถ้าไม้ตายโดนเข้าทีนึงก็ประมาณแบบแสนห้าแสนหกเคยเคยโดนถึงแสนหกอยู่เหมือนกันนะครับ แรงใช้ได้เลย มาเปิดมาได้โกคูสี่ก่อนเลย เราก็จะยึดอ่าโกอ่า LR ทรังแอนด์ไมนะไว้ใน rotation หลักเสมอ ส่วนอันนี้แพ้ทางธาตุไม่เป็นไร มา ไม่มีใครได้ทำให้ตายใหญ่นะครับ แต่ไม่เป็นไร ร่างแรกๆ คิดว่าหมูไหม ก็น่าจะหมูเนาะ ร่างแรกก็น่าจะหมูเลยนะ สตันด้วยนะ โอเค ห้าแสนเจ็ดนะครับ คลิหน่อยแล้วกันนะ แพ้ทางแต่ขอคลิหน่อย จะได้จบๆไป โอ้ ไม่จบนะ มา อันนี้ตัวของเพื่อนนะครับ เป็นดาวรุ้งเนาะ อืม ได้ทั้งสองแบบนะ โอเค เราเก็บ อ่า ทรังไว้ดีกว่านะ ให้มันเป็น ให้มันเป็น อ่า คลิปของทรังแล้วกันนะครับผม ให้ทรังเป็นพระเอก ความจริงทรังก็เป็นพระเอกอยู่แล้วนะ ใช่ไหม ผมว่าอย่างในเกม Dragon Ball Dokkan ที่เราเล่น เล่นเล่นกันอยู่เนี่ย เอ่อ ทรังก็เป็นพระเอกเนาะ เป็นคนแนะนำนู่นนี่ในเกมให้เราตลอด มา ร่างต่อไปเป็นโคคูเด็กนะ พลังหดลง เหมือนเดิมนะครับ เราก็ยังยึดไว้ให้เป็น rotation หลังเนาะ อย่างนี้ก็ได้นะ อืม ประมาณนี้พอแล้ว แล้วก็โกคูแบล็ก แล้วก็โรเซ สีแดง สองตัวนะครับ ไม่มีใครชนะธาตุนะ เป็นยังไงเอ่ย อืม ล้านสี่ critical เป็นสีแดงนะครับ อันตัวนี้ผมอัพกระดานมาแล้ว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ พอเป็นสีแดงปุ๊บมันก็เลย อ่า มีโอกาส critical ด้วยนะครับ ติดมา โอเค โกคูแบ็ก ผ่านร่างสองอย่างไว ร่างสองถือว่าง่ายกว่าร่างแรกอีกนะ แล้วก็เจอสี่ตัวนะครับผม ถือว่ายากนะ จังหวะนี้มี อ่า มีช่วงที่ผมเล่นแล้วแบบก้มหน้าก้มตาฟาร์ม ฟาร์มเหรียญเนี่ย แล้วก็แพ้ตรงด่านนี้เหมือนกันนะ สี่ตัวนี้ถือว่าเป็นสี่ตัวที่โหดใช้เล่น อ่ะ มา มี <laughs> อูบุนะครับผม มาจุ๊บ มาจุ๊บ เอส เอส อาร์ ที่กากที่สุดในจักรวาล <laughs> แล้วก็เหล่าลูกๆนะครับ เหล่าเด็กๆ มีโกฮังโกเทน แล้วก็ทรัง อืม โอเค ตัวแรกเลย สีแดงก็ไม่มี นั้นเราก็เอามาตีตัวสีแดงแล้วกันมาจุ๊บไปก่อน แล้วก็สีฟ้ามาตีสีแดงต่อนะครับ จะได้เคลียร์มาจุ๊บไปก่อนเลยตัวแรก แล้วก็ LR ทรังก็ควรตีตัวสีม่วงเนาะ โอเค ได้ทำให้ตายใหญ่สวย ได้ทำให้ตายใหญ่ทุกคนนะครับ rotation นี้ โอ้โห ตั้งต้นสองล้านหรือเปล่า ตัวเพื่อนเราดาวรุ้งนะครับ อื้อหือ ร้ายกาจใช้เล่นแล้วแถมยังติด stun ด้วยนะ อืม เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับ ใช้ง่ายด้วยนะ ที่อยู่ในทีมตัวเองนี่ถือว่า ถ้าทีม full นี่แข็งแกร่งมากๆจริงๆนะทีมนี้ น่าใช้ด้วยนะครับ น่าสนุกเพราะผมชอบ ผมชอบทรังอยู่แล้วไง ผมชอบโดยเฉพาะ LR ทรังตัวนี้เนี่ย ทำให้ตายมันเท่มากเลยนะ ต่อให้ใครจะมองว่ามันเป็น อ่า LR ที่มันอยู่ tier ล่างๆก็ตามนะ แต่ผมชอบใช้มากๆเลย มีโอกาสก็ได้หยิบใช้แบบนี้ ถือว่าทีมนี้น่าจะเป็นทีมที่น่าเล่นมากทีมหนึ่งนะ โอเค เราจะเก็บใครไว้ดี เก็บ อืม ลิงก์ดีกันกับตัวนี้ด้วยนะ ลิงก์ดีกันกับตัว อ่า Black and Samus ด้วย อ่ะ โอเค ไม่ได้ทำให้ตายใหญ่ แต่ก็เหลือตัวเดียวแล้ว เคลียร์อย่างง่ายเลยนะครับ เคลียร์อย่างง่ายเลย ง่ายมากๆ ตีโป้งเดียวจอดทุกตัวนะ เป็นการร่วมมือกันของ <laughs> สามีภรรยาในอนาคตนะครับผม เหมือนลูกแต่งกับคุณย่า <laughs> แซวเล่นนะแซวเล่น แต่มันก็ใช่แหละ <laughs> ใครดูแบบดราก้อนบอลตอนแรกๆก็จำได้เลยนะ ไมมานี่แบบโอ้โหเป็นแบบเป็นสาวใหญ่มาอยู่แล้วนะเออ ปากแดงมาเลยนะไมเนี่ยในการ์ตูนยุคเก่าเนี่ย โอเค เพลงเริ่มมันขึ้นนะ โอเค ทั้งก็ยังยืนเป็นตัว rotation หลักแล้วกัน แล้วก็ร่างนี้ร่างสุดท้ายแล้วนะครับ จัดไป ของเราไม่ได้ท่าใหญ่ไม่เป็นไรนะ ตั้งต้นล้านห้า เข้าห้าแสนหกนะ แล้วก็เบิ้ล อืม โอ้ เกือบล้านนะครับ critical ใช้ได้อยู่นะ Change the world เท่มากนะครับ ท่านี้ตัวฟรีที่ ถือว่าแหลมตัวหนึ่งนะ อืม ยิ่งมีทีมไม่ใช้โดยตรงแบบนี้ในเซิร์ฟ global แล้วเนี่ย ถือว่าน่าจะหยิบปัดฝุ่นกันมาใช้บ้างนะ หลายๆคนอาจจะไม่ได้ใช้กัน โรเซ ตัวนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะ เก่งกาจมาก อันดับ สองใน สิบ อันดับ ที ยู อาร์ นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ rotation นี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็พยายามยึดให้ทั้งไว้ อ่า แบบนี้แล้วกัน ส่วนโรเซก็ อ่า ไม่ใช่สิ แอล อาร์ Back and Samus ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน rotation หลักแล้ว ก็ใกล้ตายแล้วนะครับผม อืม ท่าได้ท่าใหญ่ไหม โอเค เรียบร้อย อาจจะปิดท้ายตรง อ่า แอล อาร์ ทรัง and Mike ของเราพอดีเนาะ Dragon Fist น่าจะเข้าหนักอยู่นะครับ อืม แสนสี่ แรงใช้ได้เลยนะ บอสตัวนี้นี่ถ้าไม่ระวังโดนตีตายได้ง่ายๆนะครับผม บอกเลย เอ้า อย่าเพิ่งคึกดิ <laughs> อุตส่าห์จะปิดคลิปจะเท่โธ่ คึกอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเป็นตัวตัวอวยในทีมอยู่แล้วนะ โอเค ผ่านอย่างสวยงามนะ ถือว่าแข็งแกร่งน่าใช้มากๆทีมหนึ่งเลยนะครับผม ทีมที่มีคิเติมให้ค่อนข้างแบบต่อเนื่องขนาดนี้ แล้วก็ แอล อาร์ เนี่ยมันบวกคิสี่ให้ทั้งทีมไงสองตัวเป็นบวกคิแปด คือใช้ท่าไม้ตายง่ายอยู่แล้วแบบมันมี link skill คิบวกสองมาให้ฟรีๆอ่ะ แล้วก็ทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่ย่ำแย่นะ อืม โอเค ก็จบไปแล้วนะครับคลิปวันนี้สำหรับการทดสอบ LR ทรั๊ง and ไม ตัวใหม่ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบเนาะใครยังไม่มีก็ขอให้เปิดให้ได้กันนะ ลองดูนะครับผม gasha อันนี้เนี่ยถือว่าความจริงคิดว่าเป็น gasha ที่ดี gasha หนึ่งเลยนะก็ต่อให้จะเป็นอ่า gasha ดักก่อนที่อ่าโกจิต้ากับโรลี่มูวี่จะเข้าก็ตามนะครับ แต่ผมว่าเนี่ยผมเห็นในกลุ่มก็คือหลายคนเนี่ยเปิดได้ LR กันค่อนข้างเยอะเลยนะ แอดมินบางคนนี่เปิดห้า multi นี่ได้ห้า LR เลยนะครับผมโหดใช้เล่นเลยนะ ก็จบไปแล้วครับผมก็สำหรับการทดสอบวันนี้ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจมากๆนะครับผม แล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบคลิปของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง Official อีกนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ